ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจ คนไทย
ก็รักท่านอะนะ รักท่านมากๆท่านเป็นคนดีอะ
เรารักในหลวงมากที่สุด แม้แต่ชีวิตนี้มอบให้ท่านได้ ถ้ามีโอกาสชีวิตมอบให้ท่านได้ทุกเวลา
ใดไพ
ก็รู้สึกว่าศรัทธาและก็มีความ อ่า มีความ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ว่าในหลวงนี้องค์นี้มีความสามารถสูง แล้วก็ในด้านการ อ่าด้านธรรมแกก็ปฏิบัติธรรมได้ได้สูงด้วย นะ แล้วก็ตั้งแต่เล็กมาแล้วก็ดูผลงานแกมาตลอด แกมีความสามารถมากในการต่อเรือต่ออะไรนะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าเรือใบอะไรแล้วก็เป็นนักดนตรีนักอะไรอย่างเงี้ย
สุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ
ในหลวงมากๆรักตลอดตลอดเวลารักทุกลมหายใจเลย <laughs> ไม่ว่าที่บ้านขนาดที่รถก็ติดตั้งหน้าทั้งหลังเลยรักในหลวง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เวลาดูดูในทีวีอะไรนี่น้ำตาจะไหลพรากๆเลย
รักในหลวงแล้วก็บูชาในหลวงเคารพในหลวง
ก็เหมือนกับว่ามีพระคอยคุ้มครองแล้วก็ปลื้มอะที่ท่านเป็นในหลวงของเราก็รักท่านในหลวงเนี่ย
ใจ
รักในหลวงค่ะ ดีใจมากค่ะที่มีรูปในหลวงอยู่ในบ้านแล้วก็นับถือมาก แล้วก็ภูมิใจมากที่เป็นคนไทยที่มีท่านคอยดูแลเราอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้รักมากๆเลยรักเหมือนพ่อเลยเอ่อในหลวงดีนะว่าเขาเลยอยู่ประเทศไทย
ค่ะ
เอ่อพ่อแม่นี่มาจากเมืองจีนเดี๋ยวเขาก็เกิดประเทศไทยนะ
อ๋อคือมาจากเมืองจีนเหรอครับ
อ่าเอ่อพ่อแม่มาจากเมืองจีนเดี๋ยวเขาอยู่เกิดประเทศไทย
ครับ
ดีมากในหลวงให้พวกเขาอยู่ที่อยู่นะให้ทำมาหากินเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อจะมีของในหลวงอยู่นะให้ให้อยู่ยืนยืนนานเนาะให้
ค่ะ
ครับ
ให้อยู่ไปนานๆนะเออ
ค่ะ
เออล่าเลยล่าก็ไม่ได้ไปนะกรุงเทพนะ
ค่ะ
แต่ล่าไม่แน่ใจเลยไม่มีตังไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs>